กิ่งมาด้วยค่ะไม่รู้มาทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เดี๋ยวผมสเปนนะมาทำผม
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยในชีวิต
มาทำผมให้ไง
พี่มิกกี้ สวัสดีค่ะพี่มิกกี้ วันนี้มาเป็นกำลังใจให้แม่ฝานกับน้องยี่หวานะคะวันนี้ยี่หวาออกคอนเสิร์ต เป็นครั้งแรกที่ยี่หวาออกคอนเสิร์ตเนาะ <laughs> แต่รู้ว่าท้อง พี่ภู ดีได้เจอกันไหม ครบทีมแข่งกันดื่มแหมนะดูแลหลานด้วยจ้าปะวาไม่ใช่ห่วงกินนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องทำตารางเดือนหน้าก่อนนะคะพี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ฟองบีสวัสดีทุกคนนะ มาช่วยเป็นกำลังใจให้น้องยี่หวากันนมหมดหรือยังยังเลย แม่คนนู้นมาให้พี่เอามาให้อย่างเงี้ย ยี่หวาหานมกินเองตลอด ป้าจี๊ดพี่เจฟฟี่สวัสดีค่ะน้องเจฟฟี่ กิ่งสายดื่ม <laughs> พี่ดาสวัสดีค่ะขวัญบอกยี่หวาได้ใช่ขวัญบอกลูกอยู่ ยี่หวาเอาซาลาเปามาเยอะๆนะคะ เอาซาลาเปามาเยอะๆนะคะลูกพี่หนึ่ง ยี่หวาเต้นเบาๆไม่ได้เพลงจะโจ๊ะใช่ อดใจไหวไหมดึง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  ไปดึงไปดึงใส่นาเติ้ลเนี่ย <laughs> วันนี้ยี่หวาร้องเพลงคู่นาเติ้ล พรุ่งนี้ไม่ได้ไปค่ะพี่วันเดียวไงมันหยุดวันเดียวขวัญต้องไปงานสว่างอีก2 วันอะ ไปงานที่บ้านไง เอาละป้าว่าช่วยกันรูด วันนี้ร้องคู่กับเติ้ล เอายี่หวาไปร้องเพลงกับนาเติ้ล ให้ยี่หวาไปดึงใส่ <laughs> เพลงคู่ที่รอคอย
เพลงเดียวพิเศษ
<laughs> เออ ร้องคู่กับเติ้ลไงปล่อยน้ำใส่นา กิ่งแย่งก่อนหรือเปล่าใช่ ให้ยี่หวาจัดการนะเติ้ล เออเนาะพี่ดาวเนาะ ออกมาโอนๆนะเอาซาลาเปามาเยอะๆนะลูก เอาความน่ารักมาเยอะๆ วันนี้มาช่วยกันประเดิมกำลังใจให้น้องยี่หวาได้นะคะ เป็นคอนเสิร์ตแรกของยี่หวา <laughs> มาช่วยกันตุ้งกำลังใจได้นะวันนี้ยังไม่ได้กำลังใจสักใบเลย สวัสดีค่ะพี่อ้อย ขอบคุณค่ะ เว้ย19แดงแล้ว เล่นเบาๆไม่ได้เลยเอายี่หวาไปดุ้งดุ้ง สวัสดีพี่แดงค่ะ เงอ พี่ส้มเช้งสวัสดีค่ะผู้หญิงค่ะพี่ พี่อ้ออมขอบคุณค่ะ พี่อ๋อมแล้วขวัญส่งเลขให้นะ พี่อ๋อม1แดงเป็น2เท่า200ใบแดงโอ้โห โอ้ยพอได้200ใบแดงเลยเหรอป้าจุ๋ม สาธุค่ะ ให้ได้จริงๆเธอเนาะ เดี๋ยวพายี่หว่าไปไหว้ เจ้าที่เจ้าทางก่อน ไปไหว้ปู่ย่าตายายที่ศาล <laughs> ไปขอพรกัน ขอบคุณค่ะพี่ขวัญ2เท่าแล้วแม่แม่พี่พี่จ๋า มาช่วยกันประเดิมให้หมาน้อยกัน ออกมาเด้งเก่งแน่เลย <laughs> แน่นอน ไปเด้งใส่นัตเติ้ลนะลูก เด้งแรงๆเลยนะ บึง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  ได้อยู่แล้วงูสาธุค่ะพี่จุ๋ม สาธุเลย เดี๋ยวเต้นแรง <laughs> พี่ติ๊ก เราต้องโบ๊ะ เราต้องโบ๊ะ ร้องเพลงคู่นัตเติ้ลไง ใช่ น้องขอยได้สัก100แดงก็ยังดีวันเนี้ย แต่ป้าจุ๋มอวยพรแล้วให้น้องยี่หวาได้200แดงไม่รู้จะได้ไหม พี่อ้อยขอบคุณค่ะอ๋อพี่อ้อยนับแล้วใช่ไหม หรือว่าพี่อ้อยโอนมาเพิ่มคะ ขอบคุณค่ะพี่บุญสำลี พี่ม่อนสวัสดีค่ะ กี่แดง21แดงเหรอ ของพี่อ้อยนับไปแล้วนะ ขนาดแม่ใช้เด็บพี่10เม เด็ด11พอเราเดะเกิน โอเค ค่ะพี่อ้อยนับแล้วของพี่อ้อย เท่ากับตอนนี้ได้21ใบแดงเนาะ รอได้2ขวบค่อยโบให้นัตเติ้ลแบบแรงๆ <laughs> ได้เลย โอ้พี่ส้มเช้ง1แดงขอบคุณค่ะ พี่ดวง1พี่ดวง2แดง ขอบคุณนะคะพี่ดวง สวัสดีค่ะพี่ม่อน สบายดีค่ะพี่ม่อน หลานน้อยโอเค เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง ยี่หว่าใหญ่ขึ้นทุกวันเลยเนาะ จะลุกไม่ไหวอยู่แล้วยี่หว่า พาแม่ลุกไม่ไหวแล้ว <sighs> เด็กน้อยเหรอ พาปิวเลยดีกว่า โบ๊ะเลย เป็นคำถามที่ไม่น่ารัก <laughs> ขวัญพาปิวไปแล้ว อย่าตอบ ขอบคุณค่ะพี่จุ๊บ ห้ามเต้นดิงดอง <laughs> ไม่ให้เต้นดิงดองเหรอคะ <laughs> แช่ท้องลมออกแล้ว โอ้ปล่อยค่ะพี่ปล่อยผ่านเลย เด็กน้อยเนาะบางทีก็ได้ พี่อันสวัสดีค่ะ พี่ไบรอัน จริงเหรอเหงาเหรอเมื่อวานอ่ะพี่ว่าจะไลฟ์สดนะ แต่พี่มัวแต่กินอ่ะเมื่อวานพายี่หว่าไปกินชาบู กินไม่หยุดเลย กินกุ้งหมดไปประมาณล้านตัว ก็เลยไม่ได้ไลฟ์เลยมัวแต่ดูนุ่นร้องเพลงด้วยในไลฟ์สด ดีค่ะพี่ม่อนดิ้นดีแล้ว เดี๋ยวนี้เริ่มดุ้งแรงแล้ว โอ้ยพี่จุ๋ม น้องแบมสวัสดีค่ะ เดี๋ยวลุกไม่ขึ้น <laughs> ใช่ พี่บุ๋ม10แดง พี่จุ๋ม10แดง ขอบคุณป้าจุ๋มนะคะ ประเดิมให้หมาน้อย10แดง ป้าจุ๋มให้10แดงเท่ากับได้กี่แดงละ กินหมดค่ะ กินหมดเลย แต่ว่าช่วงนี้กินมากไม่ค่อยได้นะมะม่วงน้ำตาลเยอะอะไรเงี้ย ยี่หว่าค่อยๆโยกได้เลยค่ะพี่นพ <laughs> แต่เราต้องไปต่อสู้กับเติ้ลนะ สวัสดีลุงเจด้วยนะคะ พี่เปิ้ล วันนี้เอายี่หว่าไปต่อสู้กับนัตเติ้ล ก็มาดิครับนัตเติ้ล เด้งใส่หน้าเติ้ลเลย อย่ากินเยอะใช่ ช่วงนี้ขวัญคุมน้ำตาลอยู่ไง สวัสดีทับหน้าของนุ่นเน่ทุกคนด้วยนะคะ ช่วยมาเป็นทับหน้ายี่หว่าด้วยค่ะ มาช่วยเปิดตุ้งเป็นกำลังใจให้น้องยี่หว่าบ้างนะ ทับหน้านุ่นเนตร และลูกของเขาอย่างเงี้ยมีไหม <laughs> โอ้ยซึมเป็นหมาเหงาเลยโธ่ขวัญ พี่ขอโทษนะ พี่โมจะกิน นัตเติ้ลแพ้ยี่หวาเนาะแต่นัตเติ้ลเขาเอวดีนะ เมื่อคืนดูไลฟ์สดนัตเติ้ลเขาล่อนใหญ่เลย ใช่ใช่มีแต่เพลงแบบออกแนวอีสานสนุกสนุกอะเนาะ สวัสดีค่ะ พี่ดาลี่เหรอ สวัสดีพี่มาลัยยุทธหลัก ใช่โอ้ย600กว่าคนเป็นกำลังใจให้ยี่หวาสักคนละตุ้มก็ได้นะคะ วันนี้คอนเสิร์ต เพชรวิเชียรโชว์เนาะครั้งแรกกับการเป็นคอนเสิร์ต ของเพชรวิเชียร ขวัญร้อง2เพลงค่ะ พี่เปิ้ล ก็เขายื่น list เพลงมาให้ไงเขาให้ ขวัญร้องเยแลม แล้วก็ร้องปล่อยน้ำใส่นากับนาเติ้ล ร้องคู่กับเติ้ลเพลงหนึ่ง สวัสดีพี่สมศรีสวัสดีพี่รัตน์นะคะ โอ้ขอบคุณค่ะพี่มาลัย พรุ่งนี้ไม่ได้ไปนะพรุ่งนี้หยุดวันหนึ่งค่ะ ใช่เมื่อคืนสนุกกันใหญ่เลย ลุงแนทงัดเติ้ล เก่งลองจับ GPS หน่อยมาถึงกี่โมง พี่เดซี่ ดาลี่วะล่ะ พี่เดซี่สวัสดีค่ะ กำหนดคลอด6 กรกฎาคมค่ะ แต่ขวัญก็ไม่รู้ว่ายี่หว่าจะออกก่อนไหมหรือจะออกหลังนั้นนะ เออน่าสนุกอยู่
2 ชั่วโมง 18 นาที
ถึงกี่โมง
16:18 นาที
4 โมงกว่าค่ะพี่อ้อม สวัสดีค่ะพี่พลอยพลอยสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้เป็นกำลังใจให้ยี่หวาได้นะ ยี่หวาไปร้องเพลงคอนเสิร์ตครั้งแรกนะคะ กับการเปิดตัวอ่ะยี่หวาร้องเพลงลูก ร้องเพลงชี้ <laughs> แหวนเหมือนใส่ไม่ได้แล้วนะขวัญน่ะ หมอให้ถอดแล้วแหวน หมอให้ถอดแหวน กลัวมือบวม6 เดือนแล้วค่ะพี่ เข้า6 เดือนแล้ว6 เดือนกว่าแล้ว อีก3 เดือนแป๊บเดียวเห็นไหมป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ ขอบคุณค่ะพี่สุรินี ใช่ พี่แอนเนาะ พี่แอนเนอร์มาช่วยกันอีก6แดงทุกคน อีก6แดงได้เท่าไหร่ กราฟกราฟกราฟยี่หว่าร้อง <laughs> หลานไม่ใช่เป็ดแบม <coughs> เด็กคนอื่นออกมาร้องอูแวอูแวยี่หว่าออกมาร้องฉันชื่อดำดงอยู่ดงพงไพร <laughs> ได้ไหม ได้พี่เจสบายมากเราไปบ่อยไงนาวา พี่ทรายสวัสดีค่ะ อีก6แดงเราจะได้4เทาทุกคนมาช่วยกันคนละตุงสองตุงเป็นกำลังใจให้ยี่หว่ากัน <coughs> พี่เจนนี่ลีสวัสดีค่ะ พี่ติ๊กสวัสดีค่ะ <coughs> ลูกของดำดงเขาไม่ใช่ลูกขวัญหรอก พอดีว่าดำดงเขาฝากไว้ ไทยพานะคะพี่มาช่วยกันตุงได้ สวัส